ขนมปังค่ะ เช้านี้ขนมปังอีกแล้วค่ะ มีไข่ ผักอบแห้ง มีชีสนะคะ ใส่ชีสลงไปค่ะ แล้วก็มีฮอทดอกอบนะคะ ตามด้วย ขนมปังแผ่นลงไปค่ะ แต่ก่อนจะใส่ทาครีมก่อนนะคะ ทาครีมลงไปค่ะ อาหารเช้าให้เด็กๆแล้วค่ะ กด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 แล้วก็กลับด้านค่ะ อืม ชีสเขาโดนความร้อนก็จะละลายนะคะ อาหารเช้า เด็กๆไม่ค่อยชอบทานข้าวค่ะ ต้องเป็น ถ้าไม่ซีเรียลก็ต้องเป็นขนมปัง แผ่น ทำแบบนี้ให้ทาน ทุกวันค่ะ อาชิมซิกซา อาหารเช้าเกาหลีจะเรียกบอกว่าอาชิมซิกซานะคะ อาหารเช้า กด แบบนี้ ย่างให้ข้างล่างเขาเริ่มหอมแล้วก็กลับด้าน สีก็ได้แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ตรงข้างบน อาจจะมีความกรอบ ข้างล่างเขาจะมี ความนุ่มฉ่ำๆ กดแบบนี้ค่ะ ย่าง นิด มาดูข้างในกันนะคะว่าข้างในเขาจะ ยืดหยุ่นขนาดไหน โอเค แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ นี่แผ่นหนึ่งนี่แผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่งเอาไปเสิร์ฟแล้วค่ะ มาดูข้างในกันนะคะ ตัดให้ดูข้างในกันค่ะ เขาก็จะมีความ นุ่มเยิ้มๆแบบนี้นะคะ มี ความหอมของชีสอร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทานขนมปังยามเช้าด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ